สวัสดีครับ วันนี้มาชมเหรียญท้าวเวสสุวรรณ หลวงปู่แผ้ว ปวโรนะครับ เป็นเหรียญที่ เพิ่งออกมาล่าสุดเลยนะครับ เหรียญรุ่นนี้ มาพร้อมกล่องนะครับ เป็นพลาสติกนะ ด้านบนเขียนว่าที่ระลึกอายุ 99 ปี ด้านล่างหลวงปู่แผ้ว ปวโร วัดรางหมัน จังหวัดนครปฐมนะครับ ส่วนด้านในก็จะบุเป็นกำมะหยี่สีแดง มาชมกันที่ เหรียญ นะครับ ลักษณะของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญแบบองค์ลอยนะครับ เป็นเหรียญแบบองค์ลอย ด้านหลังนะครับ ด้านหน้า ส่องดูนะครับ ด้านล่างนะครับ เขียนว่า ท้าวเวสสุวรรณ เป็นเหรียญที่มีขนาดเล็กนะครับ เหรียญขนาดเล็กนะครับ แต่พุทธศิลป์นี่ดูสวยงามเลยทีเดียวนะครับ แกะบล็อกได้ค่อนข้างสวยงามเลย นะครับ เดี๋ยวดูเปรียบเทียบกับอีกรุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นก่อนหน้านี้นะ เปรียบเทียบขนาดนะครับ ประมาณนี้ นะครับ มาชมกันที่ด้านหลังต่อนะครับ บริเวณด้านบนนะครับ เขียนว่าอายุ 99 ปี ตรงกลางเหรียญนะครับ เป็นยันสวนนะครับ เป็นยันประจำตัวหลวงปู่นะ ด้านล่างเขียนว่าหลวงปู่แผ้ว ปวโร วัดรางหมัน จังหวัดนครปฐม แล้วก็ปีพ.ศ.นะครับ 2565 นะครับ แล้วก็มีโค้ด 99 นะครับ อันนี้ต่อโค้ดเป็น 99 นะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ที่ผมได้มาก็จะเป็นเนื้อทองแดง ราคานะครับ ราคา 250 บาทนะครับ รวมส่ง เหรียญละ 250 รวมส่งนะครับ มี ถุงให้ด้วยนะครับ เป็นถุงสีแดงอ่ะประมาณนี้ นะครับ แล้วก็มีคาถาบูชานะครับองค์ท้าวเวสสุวรรณ อันนี้ให้ไปด้วยนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับก็สามารถแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ สำหรับในวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ